อยากสอบติดแต่มีเวลาไม่ถึง หก เดือนแล้ว น้องต้องวางแผนติวฟิสิกส์แบบนี้เลยนะครับ น้องม หก ที่อยากสอบติดสายสุขภาพ วิศวะ วิทยาศาสตร์ สถาปัตย์รวมถึงคณะอื่น ๆ ที่ต้องใช้ฟิสิกส์เยอะ ๆ เนี่ยนะจำเป็นมาก ๆ เลยที่น้องจะต้องวางแผนการเรียนควบคู่ไปกับการติวเข้มที่ใช่ เพื่อจัดลำดับการเรียนที่ถูกต้อง เพราะน้องไม่ได้แข่งกับตัวเองเท่านั้นนะ แต่ยังแข่งกับเพื่อนๆอีกทั้งประเทศเลย ที่อยากจะเข้าคณะเดียวกับเรา มหาวิทยาลัยเดียวกับเรา รู้แบบนี้แล้วเรามาวางแผนการติวกันดีกว่านะครับ เราจะแบ่งเป็น สอง สายครับ สายแรกก็คือเรามีพื้นฐานไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เราไปสาย A นะ ส่วนคนที่มีพื้นฐานแข็งแรงอยู่แล้วระดับหนึ่งเราไปสาย B ครับสำหรับน้องที่พื้นฐานไม่แข็งแรงเท่าไหร่ พี่แนะนำนี่เลยครับ เราจะเดินทางด้วยแผน Physics Slayer คอร์สเดียวครบทุกบทของมปลายทั้งเนื้อหาแล้วก็โจทย์กว่า สามพัน ข้อ ปูกันตั้งแต่พื้นฐานนะครับ ละเอียดวิชาการเข้มเทคนิคครบ สนุกเข้าใจง่าย แล้วก็ทำสอบได้จริงครับ ส่วนน้องๆที่พื้นฐานดีนะ เราก็เน้นไปที่การต่อยอดเลยครับ พี่ฟาร์มเลือกแผน Refine Physics ให้นะครับเราจะพาไปสรุปกระชับด้วย EduGraphic เทคนิคเฉพาะของพี่ฟาร์ม เชื่อมโยงก็ง่ายเข้าใจก็ไวนะ แล้วก็ได้ตะลุยโจทย์ครบทุกพศเลย เสริมโจทย์แข่งขันครบครันครับ พร้อมรับมือกับข้อสอบแนวใหม่ที่มันเน้นวิเคราะห์ critical thinking เนี่ยต่อไปนี้คือแผนการเก็บฟิสิกส์ที่พี่ฟาร์มแนะนำนะครับ เรามาเริ่มจากแผน A กับกลุ่ม Physics Slayer เรามีความเชื่อว่าถึงแม้ว่าเราจะก้าวเดินได้ช้านะ แต่ว่าถ้าฉันก้าวไปข้างหน้าในทุกๆวันเนี่ย ยังไงวันหนึ่งฉันก็ต้องถึงฝั่งฝันแน่นอนนะครับสำหรับน้องที่พื้นฐานฟิสิกส์ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะฮะจำเป็นมากๆเลยที่เราจะต้องสร้างพื้นความรู้เนี่ยให้แข็งแรงจากรากฐานก่อนที่จะต่อยอดขึ้นไปนะครับ ด้วยคอร์ส Physics Slayer นี้ในช่วงเวลา สี่ เดือนเนาะกับเนื้อหา ห้า อาณาจักรนะครับ มันจะต้องฮึดต้องใจสู้กันหน่อยนะครับ ซึ่งแผนมีดังนี้ครับ เดือนแรกนะครับเราจะเน้นจบกลศาสตร์ให้ได้ครับ มีด้วยกัน เจ็ด บทนะครับ กลศาสตร์เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากเลยนะครับทำให้เราต่อยอดไปบทอื่นๆได้ พอมาเดือนที่สองครับเราจะมาเก็บคลื่นแสงเสียงนะครับ ซึ่งมี สี่ บทใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยครับผม เดือนที่สามนะครับน้องต้องเก็บไฟฟ้ากันแล้วแหละนะครับ จะมี สาม บทใหญ่กับอีก หนึ่ง บทเล็ก ตรงนี้มันจะค่อนข้างหนักนะครับ เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนของคนส่วนใหญ่เลยแหละ แต่พี่ฟาร์มนะครับจะมีเทคนิคที่ทำให้น้องเนี่ยสามารถเข้าใจมันได้ง่ายเอง เดือนที่สี่นะครับเราจะพากันไปเก็บของไหลความร้อนอะตอมนิวเคลียร์ครับเป็น สี่ บทสุดท้ายที่ออกสอบเยอะเหลือเกินนะฮะเดือน ห้า เดือน หก สอง เดือนสุดท้ายล่ะ เราก็มาเก็บตกนะครับ แล้วก็ตะลุยโจทย์กันครับ เดือนที่หนักที่สุดนะครับ คือเดือนแรกแล้วมันก็จะค่อยเบาลงเบาลงเบาลงเนาะ แผนเนี้ยมันดูแน่นมันดูหนัก แต่น้องคิดดูนะว่าถ้าเรารู้แล้วว่าฟิสิกส์เนี่ยมันจำเป็นต่อการสานฝันของน้องให้มันสำเร็จ ลงมือกับมันเลย ต่อมาแผน B นะครับสำหรับน้องๆที่มีพื้นฐานดีอยู่แล้วแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ เราสะสมแต้มบุญมาดีขนาดนี้เราก็มาต่อยอดให้มันปังๆไปเลยดีไหมนะครับโดยคอร์ส Refine Physics ครับที่จะทำให้น้องๆนั้นทั้งเข้าใจจำง่ายแล้วก็วิเคราะห์เก่งนะครับ แผนคือเราจะใช้ สาม เดือนแรกนะครับกับการเก็บเนื้อหาครับผม เดือนแรกนะครับเราจะเก็บกลุ่มกลศาสตร์ครับกับคลื่นกลนะฮะเราจะเรียนแบบตกผลึกกันไปทีละบท แล้วก็ตะลุยโจทย์กันไปทีละบทครับ ในเดือนที่สองนะครับเราจะมาเก็บเสียงแสงแล้วก็ความรู้ในกลุ่มไฟฟ้านะครับเราก็จะตกผลึกมันทีละบทตะลุยโจทย์ทีละบทเช่นกันนะครับแล้วก็เดือนที่สามนะครับเราก็มาเก็บบทที่เหลือครับเป็นของไหลความร้อนนิวเคลียร์อะตอมพวกนี้ออกสอบเยอะนะครับเรามาเก็บกันใกล้ๆสอบหน่อยก็ดีตกผลึกกันไปทีละบทตะลุยโจทย์ไปทีละบทเช่นกันทีนี้พอเดือนที่สี่ครับผมเราจะเริ่มเปลี่ยนมาตะลุยโจทย์แบบคละบทกันแล้วเราจะได้มีทักษะนะครับว่าข้อสอบข้อนี้เวลาเราทำทีละบททีละบทแล้วก็เหมือนกันรู้อยู่แล้วมันต้องใช้ความรู้บทอะไรใช่ไหมแต่พอโจทย์มันคละบทมานะครับเราจะได้ฝึกทักษะในการจำแนกครับว่าเฮ้ยข้อสอบข้อนี้มันต้องใช้ปรากฏการณ์ด้านไหนล่ะใช้ในบทความรู้เรื่องอะไรนะครับเราก็จะได้ฝึกแยกบทกันและเราก็จะพาน้องๆไปตะลุยโจทย์รายพศครับทำข้อสอบเก่งของพี่ฟาร์มโดยฝึกจับเวลาด้วยการฝึกจับเวลานั้นสำคัญมากนะครับเราจะได้ฝึกตัวเองนะครับที่อยู่ภายใต้ความกดดันทางด้านเวลาว่าเราจะจัดการกับความเครียดความรู้สึกรวมถึงการ manage เวลาทำข้อยากข้อง่ายอะไรก่อนหลังอย่างไรนะครับเวลาหากเหลือนะครับก็จะทำการบ้านพี่ฟาร์มเนาะเราเน้นไปที่การเจาะหาจุดอ่อนของตัวเองครับเจอจุดรั่วตรงไหนเราก็จะได้รีบอุดตรงนั้นและเดือนสุดท้ายเดือนที่ห้านะครับเราก็จะมาติวไฟไหม้กันครับพี่ฟาร์มก็จะติวไฟไหม้ให้ก่อนสอบนะครับแล้วก็พาไปทำ simulation test หรือข้อสอบจำลองเสมือนจริงนะครับเรียกได้ว่าเดือนสุดท้ายเนี่ยยังกับนางงามเก็บตัวในกองประกวดกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่ามีแผนรองรับสำหรับน้องทั้งระดับที่อ่อนที่ปานกลางที่เก่งนะครับทุกคนก็เลือกเอาแผนนี้ไปปรับเป็นวิถีของตัวเองกันได้เลยต้องเลิกสงสัยในตัวเองได้แล้วนะครับมีแต่ตัวน้องเองเท่านั้นที่จะพาตัวเองนะไปคว้าอนาคตที่ใฝ่ฝันมาไว้ได้พี่ฟาร์มเป็นกำลังใจให้นะครับเลือกลงมือเลยวันนี้เลือกอนาคตที่สำเร็จเลือก PhysicsFarm นะจ๊ะใครอยากปรึกษาการเรียนนะก็ทัก inbox กันเข้ามาได้เลยหรือจะเป็นช่องทางต่างๆที่เรามี provide ไว้ให้นะครับแล้วมาเรียนด้วยกันนะ